สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพามาทำเมนู อีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยครับ ใครที่ ทำกับข้าวไม่เป็นก็ ดู คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนู แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมใส้หมูนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับผม โอเคครับ ก่อนที่จะมารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ เราไปเริ่มทำกันเลยครับผม นี่นะครับ ใส่เครื่องแกงอ่อมของเราลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยไส้หมู แล้วก็ ปิดฝาไว้เลยครับ ประมาณ 30 นาทีเดี๋ยวค่อยมาเปิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นสมุนไพรของเรานะครับ เพิ่งปลูกไว้ ข้างบ้านนะครับ นี่ เอาไว้ ใส่ต้มไก่ใส่ ทำนู่นทำนี่นะครับ ปลูกไว้ใส่แกงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเด็ด สัก 2-3 ยอดนะครับ เดี๋ยวไปใส่ แกงอ่อมแล้วครับ เอาแต่ยอดนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะครับ แค่นี้พอครับ นี่ผมรดน้ำไปแล้วครับ ล้างน้ำไปแล้ว ใส่ลงไปเลย น้ำกำลังร้อนขึ้นมานะครับ ปิดไว้ครับ 30 นาทีเดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ ตอนนี้ก็ครบกำหนดแล้วนะครับ 30 นาที นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันนะครับ ปลาร้านะครับผงชูรสใส่ลงไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชิมครับ อ่อมใส้หมู เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวตักนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ เมนูนี้ง่ายๆนะครับ ลองไปทำตามกันได้ครับผม อร่อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ